คุณผู้ชมครับข้างๆผมนี่นะฮะเป็นปรมาจารย์ของวงการลูกทุ่งเรานะฮะอาจารย์แดนบุรีรัมย์ครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ
วันนี้อาจารย์ก็มาเป็นคณะกรรมการตัดสินที่นี่นะฮะประกวดร้องเพลงลูกทุ่งพันล้านอาจารย์แต่วันนี้ผมจะมาถามเกี่ยวกับพี่เอพีรวุฒิอาจารย์รู้จักพี่เอมานานหรือยังครับ
จริงๆแล้วเราเริ่มรู้จักกันเมื่อตอนที่เรามาทำรายการที่ลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก
อยู่เบื้องหลังก็เยอะอยู่เบื้องหน้าอาจจะเป็นคนร้องแค่คนเดียว
ครับ
ด้วยกันนะครับ
นะคะ
ครับผม
ก็รู้จักมักคุ้นกัน
ค่ะก็เป็นกำลังใจกัน
8 ปีแล้ว
โอ้
ต่อนะคะกับ
ตั้ง 8 ปีนะ
ทุ่งพันล้านค่ะ
ฮะ
พี่เอพีรวุฒิเนี่ยกับการรายงานข่าวเองและความยุติธรรมในการรายงานน่ะ
แบบนี้ PPS ค่ะ ไม่เป็นสองรองใคร
ข่าวลูกทุ่งเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
ถ้าอยากผิวสวยหน้าใสไร้สิวฝ้าต้องเลือกพิงสปา
เขาเป็นคนที่ขนขวายนะคุณเอพีรวุฒิเนี่ย
ครับ
ค่ะ
นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาทำหน้าที่หลายอย่าง
สบู่ที่ ให้ความรู้สึกผ่อนคลาย
ครับ
นอกจากจะเป็นนักจัดรายการที่เปิดเพลง
นะคะแยกการใช้งานระหว่างกลางวันและก็กลาง
ครับ
แล้วเขายังเป็นผู้สื่อข่าว
คืนหนึ่งกล่องมี 2 ก้อนค่ะไม่ใช้ไม่ได้
ครับ
หนังสือพิมพ์หลายๆฉบับ
แล้วอยากจะสวยนานๆอยาก
ครับ
นะครับฉะนั้น
จะสาวนานๆเลือกพิงสปาค่ะ
ไอ้ความที่เขากว้างไกลในการรายงานหรืออะไรก็แล้วแต่นี่เขาเป็นคนที่เก็บรายละเอียดแล้วเขาไปประสบมาด้วยตัวของเขาเองจริงๆ
ครับผม
ดังนั้นคุณเอเนี่ยเป็นคนที่เที่ยงตรงว่างั้นเถอะนะฮะ
มีสิ่งไหนสิ่งใดที่พี่เอพีรวุฒิเองเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคลื่นลูกใหม่และจะนำไปเขาเรียกว่าเป็นตัวแทนของคนเบื้องหลังวงการลูกทุ่งในอนาคต ควรจะมีประสบการณ์ติดตัวไว้อีกบ้างไหมครับ
จริงๆแล้วเขาเองถ้าเรื่องการพูดจานะถ้าการพูดจาการนำเสนอการอะไรก็ดีไม่ว่าจะเป็นการจัดรายการ
ครับ
นะหรือไม่ว่าจะเป็นการเป็นพิธีกรหน้าเวที
360 ใช่
ครับ
ตอนนี้เอก็
ค่ะ 1 ปีมี12 เดือน 300
เขาเรียกว่า ฟอร์มดีเต็มที่แล้วนะครับแต่เพียงแต่ว่า
ครับผม
แต่เราไม่เก็บค่าสมุดไงถ้าท่านสมัครสมาชิกไม่ต้องไปเดินหาซื้อเราส่งให้ถึงบ้านและรับประกันค่ะว่าคุณจะได้เห็นนะคะ
เขาเริ่มหาประสบการณ์อีกนิดนึง ในการที่เขาให้เจนจัด หน้าเวทีมากกว่านี้แต่จริงๆแล้วก็ไม่มีที่ติแล้วแหละแต่เพียงแต่ว่าไอ้ความที่อยู่บนหน้าเวทีเนี่ย
ข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวกับคนลูกทุ่งอยู่ในหน้าหนังสือ ไทยวาไรตี้แน่นอน
มันย่อมจะมีอะไรเกร็ดเล็กน้อยเพราะคุณเอเขาเป็นคนที่มักจะไม่พูดอย่างเดียว
เรามาส่งมอบเวทีให้กับมินิคอนเสิร์ตของชายหนุ่มแล้วกันนะคะ
มีเกร็ดจะให้ท่านได้ขำๆไปด้วยอะไรเงี้ย นั่น คือเป็นเสน่ห์ของ
ครับผม
ผู้ดำเนินรายการนะ
ครับ
งั้นคุณเอเขามีตรงนี้อยู่แล้ว
ครับ
แต่เรื่องประสบการณ์เรื่อง
เอาละค่ะ
การจะให้มีเสน่ห์กับการที่จะให้ท่านได้ยิ้มบ้างในขณะที่ชม
คอนเสิร์ตแรกของรุ่นประชาชนฝ่ายชายค่ะ เราจะให้
วิธีการพูดอะไรอย่างเงี้ย
หนุ่มจากเมืองน้ำเค็ม
ฮะ
มันก็ต้องใช้เวลานิดนึง
นะคะชายแดนทาง
ครับ
จังหวะการพูด
ภาคตะวันออกนะคะ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่คุณเอก็เกือบจะ 100% นะ
ชายแดนติดเขมรเลยแหละนะคะหนุ่มน้อยจากจังหวัด
แบบแอบแนมมา
มีไหมเหรอ ไม่มีครับ
ไม่มีฮะ
ไม่มีครับ
หรือเขาไม่กล้าฮะ
ไม่มีแต่ว่า
เห็นหน้าโหด
ไม่ใช่คือการเป็นข่าวเนี่ยมันไม่สามารถที่จะยัดเยียดข่าวได้นะ
ๆเคยมีไหมพี่
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีใครกล้าเป็นอย่างนี้
มีแต่ฝากก็ได้แต่ว่ามันอยู่ที่เราไง
อ๋อ
นิดนึงผมตามเรื่องเก่านอกเหนือจากวิทยุใช่ไหมสิ่งพิมพ์ใช่ไหมครับแล้วก็ยังมี
อ่า
ทีวีรายการทีวีนะฮะรายการทีวีอยู่ที่ช่องเกษตรชาแนลของพี่ต้อมเสรี
เออใช่ใช่ ครับ
ก็รายการคล้ายๆกันอย่างนี้แหละนะฮะก็เป็นเรื่องหลังวงการลูกทุ่งวงการบันเทิง
นะฮะ ครับ
ก็น่าจะงานครอบคลุมในเรื่องของวงการลูกทุ่งวงการบันเทิงงั้นกลับไปที่ถามว่ามีใครฝากข่าวระยะยาวอย่างนั้นไหม ไม่มีครับแต่ว่าผมก็ช่วยเป็นที่ปรึกษาเหมือนกันของค่ายเพลงหลายๆค่ายอย่างที่เราเห็นว่าค่ายใหญ่เขามีพลังอยู่แล้วแต่ค่ายเล็กๆอ่ะมันไม่มีที่
อืม อ่า อืม อ่า
นะฮะเราก็จะช่วยตรงนั้นอ่ะอุดช่องว่างให้เขาอย่างที่บอกกลับไปที่กับว่าเราจะช่วยเขาให้มีข่าวในพื้นที่ข่าว เราเคยเป็นผมเคยตอนนานแล้วแล้วลงเดนิวอ่ะตอนนั้นสมัยก่อนนั้นลงสั้นๆอ่ะผมตัดเก็บโอ้โหอ่านซ้ำอ่านซ้ำอยู่นั่นแหละ มันดีใจอ่ะมันดีใจเช่นเดียวกันผมเชื่อว่าถ้าเราลงข่าวนักร้องใหม่ๆเขาก็คงจะปลื้มไปบอกพ่อบอกคุณแม่ว่าลงหนังสือพิมพ์อะไรเงี้ยแต่ไปลงคนดังๆเขา ลงแล้วไงเขาก็เฉยๆอะไรเงี้ย <laughs> ก็ช่วยกันครับอยากให้ทุกคนช่วยให้วงการลูกทุ่งมีพื้นที่เยอะขึ้นต้องขอบคุณสื่อหลายๆหลายเล่มที่ยังคงไว้นะ
ครับ
อย่าตัดทิ้งนะฮะ
มาถึงณจุดนี้แล้วเนี่ยอยู่ในวงการคร่ำวอดมาเป็น10 ปีในเบื้องหลังวิจารณ์คนนู้นเขียนคนนี้เขียนอะไรไปเยอะถ้ากลับมามองในวงการลูกทุ่งเราเองอ่ะพี่มองว่าทิศทางเราเป็นทางไหน
คือโดยส่วนตัวผมเนี่ยค่อนข้างจะเป็นคนในลูกทุ่งแท้
เป็นห่วงไหมเป็นห่วงเพลงลูกทุ่งแท้ไหม
เพราะ เป็นห่วงมากครับ
อ่า
โดยนอกเหนือจากงานที่ทำแล้วยังไปเป็นกรรมการของทางชมรมคนรักลูกทุ่งโดยพี่ต้อมเสรีนุสว่างนะครับผมเป็นประธานเป็นกรรมการชมรมอยู่แล้วก็เป็นอุปนายก สมาคมนักเพลงทุ่งแห่งประเทศไทยนะฝ่ายประชาสัมพันธ์ที่มีพี่โอพนมนพรเป็นนายกสมาคมอยู่แล้วก็ช่วยเหลือในส่วนของสมาคมต่างๆอีกหลายสมาคม
ครับ ครับ ครับ
ก็เป็นห่วงอย่างที่น้องถามว่าเป็นห่วงไหมเป็นห่วงมาก ซึ่งเพลงลูกทุ่งปัจจุบันเนี่ย เราก็รู้ๆกันอยู่ว่า
ฮะ
แทบจะหมดแล้วล่ะ
แทบจะ ไม่เรียกว่าเป็นลูกทุ่งอาจจะเป็นแบบเพื่อชีวิต อ่า
แล้วแต่เขาจะเรียกอ่ะแล้วแต่เขาจะเรียกแต่ว่าเขาจะมาอยู่ในโซนของคำว่าลูกทุ่งของเรา
อืม
ซึ่งเราเป็นห่วงไหมเป็นห่วงเป็นห่วงเป็นห่วงมากแต่ด้วยกระแส ของการดำเนินการในอาชีพในธุรกิจทุกวันนี้มันเป็นอย่างนี้เราก็ต้องช่วยกันในมุมที่เราช่วยได้
ครับ
เราไม่ได้แอนตี้หรือว่าปฏิเสธเพลง ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเราเลือกได้ในช่องทางเราอยากจะผมอยากจะฝากด้วยว่าอยากให้เรียกให้ชัดไปเลยว่าอะไรคือลูกทุ่ง
อ่า
อะไรคือไม่ใช่ลูกทุ่ง
เอาง่ายๆเลยถ้าสมมุติว่าอยากเรียกให้ชัดเนี่ยเพลงลูกทุ่งคืออะไรครับ
เพลงลูกทุ่งในความหมายของผมมันมีเนื้อร้องทำนองนะลีลาวิธีการร้องซึ่งถ้าอธิบายว่าเพลงลูกทุ่งคืออะไรเนี่ยมันคงบอกกอไก่ขอไข่ไม่ได้แต่คุณฟังคุณรู้ว่า สันติดวงสว่างร้องเพลง
ลูกทุ่ง
บิวกุลานีไม่ควรจะเป็นลูกทุ่งถูกไหมฮะ
อ่า
พจน์สุวรรณพันธ์ไม่ควรจะเป็นลูกทุ่งอย่างนี้เป็นต้นขออนุญาตที่จะเอ่ยชื่อนะครับนี่ไงลูกทุ่งสมัยใหม่
อืม ใช่ครับใช่ครับ
ลูกทุ่งพันธุ์ใหม่ลูกทุ่งกลายพันธุ์ ซึ่งมันก็ไม่รู้ว่าลูกทุ่งหรือเปล่า
แต่ให้ต่อให้ว่ากลุ่มคนผู้ชมผู้ฟังจะอยู่ในกลุ่มเดียวของคนที่ฟังลูกทุ่งมันก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไร
แต่พี่ก็อยากจะแยกให้ชัดเจนว่าอันเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
คือลูกทุ่ง
อ่า
อันนี้คือเพื่อชีวิต
อ่าฮะ
ลูกกรุงสมัยใหม่
ฮะ
อันนี้ลูกกรุงไกลๆ
อะไรอย่างเงี้ยเราจะรู้ว่าถ้าเป็น
เอา
เพลงเพื่อชีวิต คำว่าเพื่อชีวิตมันฟังแล้วอันนี้เพื่อชีวิต
ครับ
อันนี้ลูกทุ่งอันนี้ไม่ใช่ลูกทุ่งอะไรเงี้ย
อ่า
แต่เราก็ไม่ได้ปิดกั้นนะครับผมว่าเป็นข้อดีอย่างน้อยก็จะทำให้คน มีฐานคนฟังที่กว้างขึ้น แต่ก็น่าน้อยใจบางทีก็บางคนก็มาบอกตรงว่ามาแสวงประโยชน์จากคำว่าลูกทุ่งเยอะ
อืม
โดยที่ตัวเองก็ไม่ได้เป็นลูกทุ่งอะไรหรอก
ครับ
นะแต่ว่าถ้าไม่เสียหายก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันชักเยอะทั้งเรื่องของเนื้อหาทำนองเรื่องราวก็ไปในทางค่อนข้างรุนแรงมากกว่าซึ่งลูกทุ่งไทยเราจะไม่มีนะ
ครับ
จะไม่มีแรงๆแบบนั้นแรงสุดๆก็ประมาณ มีเมียน้อยเมียหลวงอะไรประมาณนี้แต่เนื้อหามันจะไม่แรง
ครับผม ครับ
ครับประมาณนี้ครับ
อืมและนี่ก็เป็นเบื้องหลังเล็กน้อยนะครับของพี่เอพีรวุฒิของเรานะฮะ
ครับ
หลายๆคนคงเห็นหน้าค่าตาแล้วนะครับบุคคลคนนี้แหละครับ
ครับยิ่ง ถูกตัวแล้วครับอันนี้
ศิลปินคนไหนนะครับที่ทางของเรารายการเราได้นำข่าวไปเสนอแล้วไม่พอใจก็
มาตัวเลยฮะตัวเลยฮะ
ส่วนใหญ่จะเป็นพี่เอนะ วันนี้ขอบคุณพี่เอมากนะครับที่กับ
ครับ ฮะได้ครับ
เป็นเกียรติมากๆกับรายการของเราเราก็ตามมาถึงที่นี่เพื่อจะเห็นพี่เอได้คุยได้พบปะกันซึ่งในเบื้องหลังเราก็รู้จักกันอยู่แล้วในวงการนี้พี่น้องๆนะครับ
อืม ฮะ ครับ ครับ ฮะ
ขอบคุณอีกครั้งครับพี่ที่เป็น
ครับ ผมขอบคุณด้วยขอบคุณจริงต้องขอบคุณน้องๆทีมงานรุ่นใหม่ๆหลายๆคนนะที่อย่างทีมงานเนี้ย
ครับ ครับ
ที่เห็นการทำงานแล้วประทับใจนะครับกับการกระตือรือร้นแล้วก็ช่วยกันนำเสนอสิ่งดีๆของวงการลูกทุ่งก็ต้องฝากคนรุ่นนี้แหละในการทำงานกันต่อไปว่าเราจะนำเสนอมุมอะไรในส่วนลูกทุ่ง
ครับ ครับ
นะครับซุปเปอร์ลูกทุ่งช่อง
ซุปเปอร์บันเทิงครับ
อะไร รายการ
รายการซุปเปอร์ลูกทุ่งช่องซุปเปอร์บันเทิงอ่ะ
<laughs> ผมไปนึกถึงพวกต้มยำไอ้ซุปเปอร์
โอ้ไม่ใช่ครับนั่นซุปเปอร์ขาไก่ครับ
<laughs> แล้วก็เห็นว่าจะออก ช่องไหนยังไงตอนนี้มีหลายช่อง
เดี๋ยวมี PSI 38อีกโอ้ของเรามีเนี่ยจานดำจานแดง
จานดำ ฮะ
จานเหลืองจานเขียวจานม่วง <laughs> ได้หมดแล้ว
ได้หมดเลยได้หมดเลยได้ทุกจานแล้วใช่ไหม
ได้จานแล้วครับ
จะได้ชมกันชัดขึ้นกว้างขึ้นนะครับก็ต้อง
เออ ฮะ
ขอบคุณทีมงานด้วย
ครับ
ที่ให้เกียรติผมนะครับวันนี้ต้องเป็นรายการแรกนะครับที่มาคุยกับผมและหวังว่าคงไม่ใช่รายการเดียวนะฮะ
ครับ
คงมีรายการอื่นมาคุยบ้าง
ครับผม
และสิ่งไหนที่สิ่งที่ทำแล้วมีประโยชน์ก็ยินดีครับ
ครับ
กับสิ่งที่ทำวันนี้ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณเมย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ยัง